พลพรรคนักปรุง plus
เรื่องของการเสิร์ฟในกระทะนะครับเป็นเรื่องของการนำเสนอเป็นเรื่องของ Presentation นะครับดังนั้นถ้าหลายๆคนไม่มีกระทะที่เข้าเตาอบได้ต้องการทำเป็นชิ้นเล็กๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีกระทะเหล็กที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับวันนี้พลใช้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางฉีดน้ำมันให้ทั่วๆนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ติดกระทะของเรานะครับเตรียมกระทะไว้ให้เรียบร้อยส่วนอุณหภูมิเตาอบตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเราใช้โปรแกรมพัดลมครับวิธีการทำง่ายนิดเดียวครับในชามผสมนะครับเราก็จะมีอันนี้ฮะน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายทั่วไป แล้วก็นมอัลมอนด์นะครับจะใช้เป็นนมอัลมอนด์หรือจะเป็นนมถั่วเหลืองอะไรก็ได้เลือกอะไรก็ได้ครับที่เป็นนมรูปแบบเจนะครับใส่ลงไปครับและสำหรับส่วนประกอบของไขมันที่เราใช้ในวันนี้นะครับพอเป็นแบบเจใช่ไหมครับง่ายนิดเดียวเลือกใช้น้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเป็นส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลากหลายชนิดนะครับซึ่งรวมแล้วเนี่ยมีมากกว่าน้ำมันพืชทั่วๆไปและโดยเฉพาะ oryzanol นะครับขวดนี้นะครับมีสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พี พี เอ็ม เลยทีเดียวครับและในช่วงเทศกาลกินเจเราก็สามารถใช้น้ำมันรำข้าวคิงนะครับในการทำอาหารในการทำขนมได้ทุกเมนูที่สำคัญผลิตจากข้าวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะใช้น้ำมันรำข้าวขวดนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะด้วยกันครับ คนให้พอเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะล่อนส่วนประกอบของแห้งลงไปนะครับซึ่งได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟู เบกกิ้งโซดา และเกลือ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไป แล้วก็ถั่วครับถั่ววันนี้เราใช้เป็นวอลนัทแต่เราสามารถใส่ถั่วอะไรก็ได้นะครับจะใส่เป็นอัลมอนด์จะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ครับซึ่งเราจะต้องอบก่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเขาแล้วก็บดหยาบๆครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตามลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีครับ นำก้อนคุกกี้โดของเรานะครับใส่ลงในกระทะครับ ค่อยๆใช้มือกดนะครับ ให้ส่วนผสมเนี่ย แผ่ทั่วกระทะดีครับ ในการอบนะครับเราคลุมหน้าด้วยฟลอยด์เป็นเวลาห้านาทีแล้วก็เอาฟลอยด์ออกนะครับอบต่ออีกยี่สิบนาทีรวมเป็นทั้งสิ้นยี่สิบห้านาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เช่นเดียวกับคุกกี้ทั่วไปนะครับ เวลาที่เพิ่งออกจากเตาเนี่ยจะมีลักษณะที่นุ่มเล็กน้อยนะครับ เราจะพักเขาให้อุ่นหน่อยนะครับ สักประมาณ สาม นาที หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการรับประทานเลยครับ รับประทานอุ่นๆก็อร่อยไปในอีกรูปแบบนะครับ อย่าลืมนะครับ เราอยากจะทำเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่ๆ คุณผู้ชมเลือกได้เลยครับ ต้องบอกว่าอิ่มกาย อิ่มใจ แล้วก็ยังอิ่มบุญด้วยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ